กับพ่อกับแม่เนาะ
อันนี้ค่ะ
ญาติ
ญาติเป็น
7 หมู่ 5ตำบลเชียงเครือ
เป็นว่าเขากับว่างหรอว่างหรือว่างหรือให้ถึง มีดมัน เอามีดมานะเดี๋ยว เอา เด็ดเขา
ผมบ่เห็นเหตุการณ์หรอกครับมีแต่คนเขาไปแจ้งว่ารถ มันชนลูกตายแล้ว แค่นั้นครับ ตอนมาน่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ คุมศพคุมอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ผมบ่เห็นเหตุการณ์ตอนที่มันเกิดรถชนกันหรอกครับ คนแถวนั้นเขาก็ว่าบ่เห็น ได้ยินแต่เสียงอยู่แต่ก็อยู่ไกลนะแต่บ่ชัดเจน ว่ามันชนกันแบบใดนะครับ
ถึงขนาดนี้คู่กรณีเพิ่นมาเบิ่งเฮาบ่
ครับเมื่อคืนนี้เพิ่นก็มามอบเงินซอยเหลืออยู่ 2,000 เบื้องต้นผู้ละ 2,000 คือว่าจังซี่ล่ะ ให้ทั้งนี้แล้วก็ไปให้ทั้งบ้านนาจำปา ลูกเมียเขาอีกนะครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะดูแลต่างๆนานาเยียวยาต่าง
ก็ได้ยินจังสั้นอยู่เพิ่นว่ามาอันซอยเบื้องต้นซื่อๆยันว่าปะว่าปล่อยนะเพิ่นว่าจังซี่ครับผมก็หวังว่าเพิ่นสิมาดูแลนะครับ ก็ยังบ่ทันได้เว้าเรื่องเรียกร้องหยังครับก็อยากเฮ็ดน้ำอัน ศพน้ำเมรุพวกนี้เรียบร้อยแล้วก็จังสิคุยกันพี่น้องปรึกษาหารือกันอีกก่อนนะครับ แต่ทางผู้กองเพิ่นก็ว่ามื้ออื่นเพิ่นสิสอบสวนคู่กรณี นะครับว่าเป็นจังใดเพิ่นก็บอกให้ผมไปร่วมฟังนำเพิ่นอยู่ มื้ออื่นวันจันทร์เพิ่นก็ว่าเด้อเพิ่นว่าดอก ศพแล้วก็จะดำเนินเรื่องของทางไอ้ใบรับรองการตายแล้วก็จะเข้าสู่ทาง เรื่องของสินไหมทดแทนนี่แหละครับมันสิเฮ็ดผมสิมีหยังช่วยเหลือผมได้บ่นะครับผมสิได้รับหยังจากทางกฎหมายต่างๆบ่นะทั้งคู่กรณีเพิ่นนี่ เพิ่นมีพรบของเพิ่นมันหยังครบถ้วนบ่ผมสิได้ในส่วนนี้บ่นะครับ
แล้ว
ครับหลังจากออกจากทหารมามันก็มาช่วยพ่อแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละครับ ประกอบอาชีพเฮ็ดไร่นารับจ้างทั่วไปครับ
ลูกชายเดียวติ
ครับลูกชายผู้เดียวไปได้เมียอยู่บ้าน ทางเทิงผู้กับบ้านนาจำปา มันก็พาลูกพาเมียมาหาพ่อแม่จังซี่ล่ะ
มาดูบ่
มันก็อยากมามันก็มาเนาะมันก็เคยไปเคยมานั่นล่ะ
3-4 วันมีครั้งหนึ่ง3-4 วันมีครั้งหนึ่งครับอุบัติเหตุแถวนั้น
แต่ไม่ร้ายแรงเท่าขนาดนี้ใช่ไหม
ครับผมไม่ร้ายแรงเท่าขนาดนี้ ผมดูแล้วคนที่ขับชนนี่ไม่มีการเบรกเลยครับไม่มีรอยเบรกรอยอะไรเลย ก็คล้ายๆกับ ชนเลยนะครับไม่มีรอยเบรกรอยอะไรเลยบอกพี่น้องชาวบ้านเจ๊เปะและพี่น้องที่ใกล้เคียงครับที่ สัญจรไปมาอยู่ที่ถนนสี่เลนนั้นครับก็ขอให้ระมัดระวังนะครับถนนเส้นนี้ก็คาดว่าจะมีอาถรรพ์มากครับก็ ยังไม่ได้เปิดใช้งานครับเพราะว่า ยังสร้างไม่เสร็จครับผมก็มีหลายศพหลายชีวิตแล้วที่ เกิดขึ้นในถนนเส้นนี้ครับผมหมายเลข12